เอาละครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องฟังก์ชันนะครับ โดยหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ คือหัวข้อที่ สี่ โดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ จะตรงกับเอกสารประกอบการเรียนการสอนหน้า สิบสอง อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ในหัวข้อที่ สี่ ครับ โดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ หัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ความหมายของโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ บทนิยามเขาบอกว่ากำหนด R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B โดเมนของ R คือเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับทั้งหมดใน R เขียนแทนด้วย D ตัวใหญ่แล้วห้อย R อ่านว่าโดเมน เช่นเดียวกันครับ เลนจ์ของ R คือเซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับทั้งหมดใน R เขียนแทนด้วย R ตัวใหญ่แล้วห้อยด้วย R ตัวเล็กอ่านว่าเลนจ์ อ่าโอเคไหมครับอ่ะดูอีกทีหนึ่งโดเมนอ่ะ โดเมนคือเซตพอพูดถึงคำว่าเซตเราต้องมีอะไรทันทีครับในหัว ปีกาโอเคไหมเป็นเซตแต่เป็นเซตของอะไรล่ะของตัวหน้าพูดง่ายๆให้จำง่ายๆก็คือโดเมนก็คือตัวหน้าก็ได้นะครับอ่าจำสั้นๆง่ายๆเช่นเดียวกัน range range ก็เป็นเซตเหมือนกันแต่เซตของอะไรล่ะสมาชิกตัวหลังอ่าจำง่ายๆว่า range เป็นของตัวหลังจำแค่ง่ายแค่นี้ก็พอนะครับ แต่ถามว่าเป็นเซตของตัวหน้าตัวหลังในไหนล่ะก็ในคู่อันดับที่เราหาจากความสัมพันธ์นั่นแหละครับจำได้ไหมคาบก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ไปถูกไหมเป็นเซตของคู่อันดับใช่ไหมก็คู่อันดับก็จะแบ่งออกเป็นตัวหน้ากับตัวหลังใช่ไหมไอ้ตรงตัวหน้านั่นแหละครับที่เป็นโดเมนตัวหลังจะเป็น range อ่า เขาบอกว่าหัวข้อที่ สี่จุดสอง วิธีการหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์หลักๆนะครับจะมีทั้งหมด ที่พบบ่อยๆก็คือสามวิธีด้วยกันดังนี้คือหนึ่งการหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ที่เขียนอยู่ในรูปแบบแจกแจงสมาชิกอ่าอันนี้จะง่ายสุดเลยแบบที่สองครับการหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ที่เขียนอยู่ในรูปแบบบอกเงื่อนไขอันนี้ครูว่าน่าจะยากที่สุดในบรรดาสามอันนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ละอันกันและสามครับการหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ที่เขียนอยู่ในรูปของกราฟอ่าอันนี้ครูว่าง่ายหลักๆครูว่ายากแค่อันที่สองครับแต่วันนี้เราจะเรียนอันที่หนึ่งกับสอง อ่า ตัวอย่างเช่นอ่า spoil ให้นิดหนึ่งตัวอย่างครับเห็นไหม สมมุติว่าเรามีความสัมพันธ์แบบที่หนึ่งอ่ะไอ้ข้างบนเราไม่ต้องไปสนก็ได้ความสัมพันธ์อันนี้เขาเขียนอยู่ในรูปอะไรเอ่ยจำได้ไหมมีเซตมีคู่อันดับเขียนแบบแจกแจงสมาชิกแต่ถ้ามีเซตแล้วเป็นแบบ x y เขียนเป็นโดยที่อะไรงั้นน่ะเป็นเขียนแบบบอกเงื่อนไขจำได้อยู่เนาะอ่ะแต่อันนี้เขาเขียนแบบแจกแจงสมาชิกมาให้ความสัมพันธ์เขามีอยู่ให้สองอันครับมีคู่อันดับสองอันเห็นไหมครับอ่าแล้วโดเมนโดเมนคือตัวหน้าของแต่ละคู่อันดับนั่นหมายความว่าตัวหน้าของอันนี้ก็คือเลขหนึ่งตัวหน้าของคู่อันดับที่สองก็คือเลขสองเพราะฉะนั้นโดเมนจึงมีแค่หนึ่งกับสองเห็นไหมครับเป็นเซตของหนึ่งกับสองดึงเฉพาะตัวหน้ามาเขียนไม่มีคู่อันดับในโดเมนแล้วนะเช่นเดียวกัน range range ก็เป็นเซตแต่เป็นเซตของตัวหลังเราก็มองย้อนกลับไปความสัมพันธ์ตัวหลังของเรามีเลขอะไรมั่งสองกับสี่เพราะฉะนั้น range ก็คือสองกับสี่ไม่มีคู่อันดับเห็นไหม เห็นไหมครับแต่ละตัวเลขคั่นด้วยลูกน้ำด้วยโอเคไหมอ่า ต่อมาครับ หัวข้อที่ สี่จุดสองจุดสอง การหาโดเมนและเลนจ์ของความสัมพันธ์ที่เขียนอยู่ในรูปแบบบอกเงื่อนไขอ่าวันนี้ค่อนข้างจะยากเพราะอะไรสาเหตุที่ยากเพราะว่าเงื่อนไขมันมีหลายหลายแบบนะครับวิธีการทำก็เดี๋ยวเรามาดูกันเขาบอกว่าถ้าความสัมพันธ์ R เป็นสับเซตของ R คูณ R R ในที่นี้หมายถึงจำนวนจริงนะแสดงว่าทั้งตัวหน้าและตัวหลังอยู่ในโลกของจำนวนจริงเลยแล้วจำนวนจริงมีเยอะไหมเยอะมากนะครับอ่าให้พิจารณาจากเงื่อนไขของความสัมพันธ์ดังนี้อ่าเรามาดูกันสิการหาโดเมนของความสัมพันธ์ R ให้เขียนค่า y ในเทอมของ x อ่าก็เขียน y เท่ากับอะไรก็ว่าไป ขั้นตอนแรกนะขั้นตอนที่สองบอกว่าหาค่าของ x ที่ทำให้ y ที่เป็นสมาชิกของ R ค่าของ x ที่หาได้เป็นสมาชิกในโดเมนของ R ฟังดูแล้วงงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปศึกษาผ่านตัวอย่างกรณีนี้อาจให้ C เป็นเซตของค่า x ที่ทำให้ y ไม่เป็นสมาชิกของ R แล้วสรุปว่าโดเมนของ R เท่ากับ R ลบ C ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปศึกษาผ่านตัวอย่างนะอ่าแล้วงงๆไม่เป็นไรเช่นเดียวกันการหาเลนส์นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่าให้เขียนค่า x ในเทอมของ y ขั้นตอนที่สองก็คล้ายๆกันครับหาค่า y ที่ทำให้ x ที่เป็นสมาชิกใน R ค่าของ y ที่หาได้ เป็นสมาชิกในเลนส์ของ R กรณีนี้อาจให้ D เป็นเซตของค่า y ที่ทำให้ x เป็นสมาชิกของ R แล้วสรุปว่าเลนส์ของความสัมพันธ์เท่ากับ R ลบ สี่ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปศึกษาผ่านตัวอย่างกัน ผ่านแบบฝึกหัดกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก เขาบอกว่าให้นักเรียนหาโดเมนและเลนส์ของความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้อ่ะข้อหนึ่งครับกำหนดให้เซต A เท่ากับเซตของลบสิบลบเก้าลบแปดไปเรื่อยๆจนถึงลบหนึ่งคำถามคือตั้งแต่ลบแปดไปถึงลบหนึ่งมีเลขอะไรบ้างครับลบเจ็ดลบหกลบห้าลบสี่ลบสามลบสองตัวสุดท้ายก็เป็นลบหนึ่งโอเคไหมแสดงว่ามันมีหลายตัวมากกว่านี้นะและ B เท่ากับเซตของหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงสิบ หนึ่ง สอง สามก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถึงสิบโอเคไหมจงหาโดเมนและเลนส์ของความสัมพันธ์เมื่อกำหนดให้ R เห็นไหมครับเขาให้ R มา R คือความสัมพันธ์จำได้เนาะเท่ากับเซตของคู่อันดับอ่ามีกี่คู่อันดับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีสิบคู่อันดับโอเคไหมครับอ่ะเอามาดูคู่อันดับแรกครับคู่อันดับลบหนึ่ง หนึ่งคู่อันดับลบหนึ่งลบสอง สองคู่อันดับลบสาม สามคู่อันดับลบสี่ สี่คู่อันดับลบห้า ห้าคู่อันดับลบหก หกคู่อันดับลบเจ็ด เจ็ดคู่อันดับลบแปด แปดคู่อันดับลบเก้า เก้าและก็คู่อันดับลบสิบ สิบอ่าถ้าใครสังเกตจะเห็นว่ามันเป็นขั้วตรงข้ามกันเห็นไหมลบหนึ่งไปหนึ่งลบสองไปสองอ่าเผอิญไอ้อันเนี้ยข้อหนึ่งเนี่ยเขาเขียนความสัมพันธ์ในรูปแบบแจกแจงสมาชิกมาให้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นโดเมนจำได้ไหมเมื่อกี้นี้โดเมนคือตัวไหน ตัวหน้า เช่นเดียวกัน range เป็นตัว หลังอ่าแต่ก่อนอื่นให้เราเขียน R อีกรอบหนึ่งเพื่อการทวนความจำโอเคนะ R R เท่ากับเซตของอ่ะแล้วก็ข้างบนมาเขียนเลยคู่อันดับลบหนึ่ง หนึ่งคู่อันดับลบสอง สองอะไรไปเรื่อยเลยนะลบสาม สาม ลบสี่ สี่ ลบห้า ห้า ลบหก หก ลบเจ็ด เจ็ด ลบแปด แปด ลบเก้า เก้าและสุดท้ายก็คือคู่อันดับลบสิบ สิบไม่มีลบสิบเอ็ดลบสิบเอ็ดนะโอเคไหมอ่า จำได้ไหมโดเมนคือตัวหน้าอย่าลืมว่าโดเมนเป็นเซตพอเป็นเซตเราต้องเขียนอะไรทันทีเลยปีกาโอเคไหมครับ โอเคนะอ่ะโดเมนคือตัวหน้าตัวหน้ามีอะไรมั่งตัวหน้าของแต่ละคู่เมื่อกี้มีกี่คู่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดสิบคู่แสดงว่าตัวหน้าทั้งหมดก็ต้องมีสิบอันโอเคไหมแต่ในกรณีที่เราเจอตัวหน้าซ้ำอันอย่างเช่นอ่ะคู่อันดับแรกเป็นลบหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งอีกอันนึงเป็นลบหนึ่งกับสองเจอลบหนึ่งสองครั้งใช่ไหมครับเขียนครั้งเดียวโอเคนะ อ่ะค่อยๆไล่ไปอ่ะโดเมนเป็นเซตของตัวหน้าเราก็ไล่ดูเลยตัวหน้ามีอะไรมั่งลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าลบสิบเพราะฉะนั้นก็มีทั้งหมดสิบตัวคือลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดลบเก้าแล้วก็ลบสิบ เรียบร้อยครับโดเมนเสร็จแล้วตัวหน้าจะเห็นว่าตอนแรกมาเป็นคู่อันดับพอเอามาเขียนตัวหน้าเราไม่มีคู่อันดับแล้วนะเห็นไหมเราจะมีแค่แต่ละตัวเลยลบหนึ่งลบสองสามหนึ่งอ่าโอเคเช่นเดียวกัน range ถ้าโดเมนเป็นตัวหน้า range ก็ต้องเป็นตัวหลังเราก็มาดูตัวหลังมีอะไรบ้างเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหมือนกันเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเรียบร้อยครับโดเมนกับ range ง่ายไหมครับง่ายสาเหตุที่มันง่ายเพราะอะไรเพราะความสัมพันธ์ของเราเขียนอยู่ในรูปแบบแจกแจงสมาชิกมาให้เราเลยดูออกไงเดี๋ยวเรามาดูข้อสองกันอ่า ข้อสองนี่เห็นทันทีเลยเขียนแบบบอกเงื่อนไขจำได้ไหมมันจะมี pattern ของคำที่ครูให้เติมเหมือนที่เราเรียนเมื่อคาบที่แล้วอ่า ข้อสองครับกำหนดให้เซต A เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดอ่าไม่ไปเรื่อยๆนะไม่มีนะ B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยอ่ามีไม่เกินร้อยมีตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งไม่เอาจงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์เมื่อกำหนดให้ประเด็นอยู่นี้ครับ R R คือความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ A คูณ B โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองเงื่อนไขบอกว่า y เท่ากับ x กำลังสองโอเคอ่าไม่เป็นไรก่อนอื่นเรามาทบทวนกันนิดนึง R เป็นเซตของคู่อันดับ x y หลักการคือเราต้องเขียน R ที่อยู่ในรูปแบบเงื่อนไขตัวเนี้ยเห็นไหมครับต้องเขียนออกมาให้อยู่ในรูปของแจกแจงสมาชิกง่ายๆก็คือเขียนให้มันอยู่ในรูปของข้อหนึ่งอ่ะ โอเคนะคอนเซปต์นะอ่าแล้วเราจะเขียนยังไงล่ะเรามาดูเงื่อนไขก่อนก่อนอื่น x x ต้องมาจากไหนครับทวนนิดนึง x ต้องมาจากเซต A ถูกไหมครับ x y x ต้องมาจากเซต A นั่นหมายความว่า x มีสิทธิ์เป็นไปได้กี่ตัวครับเราก็ไปดูเซต A หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งหมดเจ็ดตัวโอเคไหมเช่นเดียวกัน y y มาจากเซตอะไรเอ่ย เซต B เซต B มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยถึงหนึ่งร้อยอู้ B มีเป็นร้อยตัวเลยโอเคไหมครับอ่าหลักการง่ายๆครับให้เราเลือกไม่ใช่เลือกสิอาจใช้คำว่าโยนเลยแล้วกันโยน x x ในที่นี้ก็คือเซต A เอามาจากเซต A ทั้งไหมทั้งกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งเจ็ดตัวเนี้ยโยนลงมาในตัวนี้ แล้วดูว่าค่า x ที่ออกมาเนี่ยนะพอค่า x เอามาแทนปุ๊บเราจะได้ค่า y ใช่ไหมให้ดูว่าค่า y ที่ออกมามันอยู่ในเซต B ไหมอ่า อันนี้คือบอกหลักการไปแล้วอ่ะทีนี้เราลองทำมั่ง ก่อนอื่นเราหยิบ x ตัวแรกมา x ในที่นี้มาจากเซต A เซต A ตัวแรกคือศูนย์ทำไหมครับเราเปลี่ยน x ตรงนี้เป็นศูนย์อ่าตรงนี้นะตรงนี้เหมือนมีเลขศูนย์อยู่นะเพราะเราเลือก x เป็นศูนย์ทำไหมครับอ่าแล้วเราเปลี่ยน x ตรงเงื่อนไขนี้ให้เป็นศูนย์ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์เพราะฉะนั้นคู่แรกที่เราได้คือคู่ศูนย์ ศูนย์อ้าวครูครับรู้แล้วนี่ว่าได้คู่ศูนย์ ศูนย์ผมก็ดูออกแต่ทำไมครูไม่เขียน เพราะอะไรเอ่ยอ่าคู่นี้เราได้ศูนย์ ศูนย์จริงแต่ถามว่าคู่ศูนย์ ศูนย์มันเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้สาเหตุที่ไม่ได้เพราะอะไรเช็คก่อนนิดนึงนะครับเรียนไปแล้วคราวที่แล้ว x ต้องมาจากเซต A แล้ว y ต้องมาจากเซต B เมื่อกี้ x ของเราคือศูนย์ในเซต A มีศูนย์ไหมครับ มีเพราะฉะนั้นศูนย์ตัวหน้านะได้แต่มาดูตัวหลังมั่ง y เมื่อกี้เราก็ได้ศูนย์แต่ถามว่า y มาจากไหนครับมาจาก b แล้ว b มีศูนย์ไหมไม่มีพอไม่มีเสร็จปุ๊บคู่อันดับศูนย์ ศูนย์เกิดได้ไหม ไม่ได้พอไม่ได้เราก็เขียนคู่อันดับศูนย์ ศูนย์ไม่ได้แสดงว่าพอแทน x ด้วยศูนย์เนี่ยเกิดคู่ไม่เกิดคู่อันดับตามเงื่อนไขอ่าโอเคต่อไปเราก็โยนเป็นหนึ่งโยนในใจนะเลขตัวนี้น้อยๆคิดเองได้อ่ะโยน x เป็นหนึ่งอ่ะโยน x เป็นหนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะครูโยน x เป็นหนึ่งอ่ะตัวหน้าเป็นเลขหนึ่งเห็นไหมอ่าบางคนอาจจะเดาทางครูถูกแล้วอ่ะครูครับถ้าครูเขียนแบบนี้แสดงว่ามันหาได้ใช่ไหมครับอ่าหาได้ครับผมอ่ะเปลี่ยน x ตรงนี้เป็นหนึ่งพอโยน x ตรงนี้เป็นหนึ่งเสร็จปุ๊บไปดูเงื่อนไขเงื่อนไขคือ x x ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งพอเป็นเลขหนึ่งเสร็จปุ๊บหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งนั่นหมายความว่า x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง x ที่เป็นหนึ่งมีไหมมี y ที่เป็นหนึ่งมีไหมมีแสดงว่าคู่อันดับหนึ่ง หนึ่งได้ไหมได้อ่ะต่อไปเลย ตัวเลขที่โยนต่อมาตัวเลขตัวต่อไปที่จะโยนคือเลข เลขอย่าบอกนะหนึ่งแล้วตามศูนย์ หนึ่งแล้วตามด้วยสองใช่ไหมไม่ใช่เพราะอะไรเราต้องเอามาจากเซตอะไรเซต A เซต A ของเรามีเลขอะไรเอ่ยมีเลขสองไหมไม่มีตัวที่เราจะเอามาคือเลข สาม พอเราเอามาเสร็จปุ๊บเราก็ไปแทน x ตรงนี้เป็นเลขสาม สามกำลังสองได้เก้าแสดงว่า y เท่ากับเก้า ถามว่า y เท่ากับเก้ามีไหมมีนี่ไงสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าอ่าเริ่มจับทางได้แล้วเนาะต่อไปโยน x เป็นห้า แล้วเปลี่ยน x ตรงนี้ให้เป็นเลขห้า ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้านั่นหมายความว่าค่า y ที่ออกมาได้ยี่สิบห้า เห็นไหมครับอ่าตัวต่อไปก็โยน x เป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้าอ่าน่าจะเริ่มได้แล้วต่อไปโยน x เป็นเก้า เก้า เก้าก็แปดสิบเอ็ดอ่าไหนลองโยน x เป็นสิบเอ็ดดิ อ่า x เป็นสิบเอ็ด พอเปลี่ยน x เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดกำลังสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถามว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอยู่ในเซต B ไหม ไม่อยู่แสดงว่าคู่อันดับสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเกิดไหมไม่เกิดอ่าน่าจะตามทันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่นะครับโอเคไหมอย่าลืมอ่ะเช็คนิดนึง R ต้องเป็นสับเซตของ A คูณ B อ่า A คูณ B ทุกอันเราเช็คหมดแล้วอยู่หมดเลยมีคู่ไม่อยู่สองอันคือคู่ศูนย์ ศูนย์กับคู่ สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอ่าทวนให้นิดนึงอ่าเช่นเดียวกันครับโดเมนของ R ดูซิมีอะไรมั่งเราก็มาดูซิมีทั้งหมดห้าคู่อันดับตัวหน้ามีอะไรมั่งหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าเราก็จัดเลยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าเช่นเดียวกัน range range คือตัวหลังก็มีหนึ่ง เก้า ยี่สิบห้า สี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ดอ่าหนึ่ง เก้า ยี่สิบห้า สี่สิบเก้าแล้วก็แปดสิบเอ็ดก็เป็นอันเสร็จข้อสองครับโดเมนกับ range โดเมนตัวหน้า range ตัวหลังอ่าต่อไปครับข้อสาม ข้อสามบอกว่ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและ B เท่ากับเซตของลบสองลบสี่ลบแปดจงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์เมื่อกำหนดให้อ่าเรามาดูเงื่อนไข R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ B คูณ A อย่าพลาดเชียวนะโดยที่ x บวกสี่เท่ากับ y อ่าไม่เป็นไรก่อนอื่นมาเช็คเงื่อนไขก่อน x ต้องมาจากไหน B B มีกี่ตัวสามตัวคือลบสองลบสี่ลบแปดอ่าแล้ว y ล่ะ y ที่ออกมาต้องมาจากเซต A มีกี่ตัวเนี่ยห้าตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าโอเคไหมครับ อ่าได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเขียนแบบนี้รอเลยเพราะเราต้องเขียนออกให้มันอยู่ในรูปของการกระจายโอเคไหมครับคำถามก็คือตัวแรกที่เราจะแทน x เราจะเปลี่ยน x เนี่ยเป็นตัวเลขอะไรสักตัวหนึ่งให้ทายให้ตอบในใจ x ที่เราควรเอามาทายคือ x อะไรเอ่ยตัวแรกที่เราจะโยนลงไปคือ อ่า x มาจากไหนอย่าบอกว่าหนึ่งนะเพราะหนึ่งมันมาจากเซต A แต่คราวนี้ x มันมาจากเซตไหนลูก x มาจากเซต B เซต B มีลบสองลบสี่ลบแปดอ่าแสดงว่าตัวแรกที่เอามาโยนคือลบสอง พอโยนลบสองลงไปเสร็จปุ๊บให้เปลี่ยน x ตรงนี้เป็นลบสองลบสองบวกสี่ได้สอง y เท่ากับสองมีไหม y มาจากไหน y มาจากเซต A A มีสองไหมมี อ่ะ recheck สิ เราโยน x เป็นลบสองลบสองอยู่ใน b ไหมอยู่ ได้ค่าที่ออกมาเปลี่ยน x เป็นลบสองลบสองบวกสี่ได้ค่า y เป็นสอง สองอยู่ใน a ไหมก็อยู่แสดงว่าลบสอง สองใช้ได้ไหมใช้ได้อ่ะลองดูตัวต่อไปสิ เลือกลบสี่อ่าตัวต่อไปลบสี่เปลี่ยน x เป็นลบสี่ลบสี่บวกสี่ได้ศูนย์แสดงว่า y ที่ได้เป็นศูนย์แต่ถามว่าในเซต A มีเป็นศูนย์ไหมไม่มีแสดงว่าคู่อันดับลบสี่ศูนย์เกิดไหมไม่เกิดอ่าเริ่มได้แล้วเนาะต่อไปโยนลบแปด x เป็นลบแปดลบแปดบวกสี่ได้ลบสี่ถามว่าในเซต A เนี่ย y ที่เป็นลบสี่เนี่ยมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้เกิดแค่อันเดียวอ่า R ต้องเป็นสับเซตของ B คูณ A อ่าเราเช็คไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะโดเมนโดเมนคือตัวหน้าตัวหน้าคือลบสองมีอีกไหมไม่มีก็ปิดไปเลยเช่นเดียวกัน range range คือตัวหลังมีอีกไหมมีตัวเดียวก็ปิดไปเลยเห็นไหมครับโดเมนเท่ากับลบสอง range เท่ากับสองอ่าต่อไปครับข้อสี่กำหนดให้ A เท่ากับเซตของลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง B เท่ากับเซตของสอง สี่ หกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยอ่ะให้ทายนิดนึงสอง สี่ หกตัวต่อไปคิดว่าเป็นเลขอะไรลูกใช่เลขเจ็ดไหมไม่ใช่เพราะอะไรครับนี่ไงสอง สี่ หกตัวต่อไปถ้าตาม sense ก็ต้องเป็นแปดต่อไปก็สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกโอเคไหมครับได้เนาะมันเป็นลำดับและความสัมพันธ์เราเรียนมาแล้วอ่ะจงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์เมื่อกำหนดให้ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ A คูณ A นี่เลยดักตั้งแต่นี่เลยโดยที่ y เท่ากับ x บวกหนึ่งฟังให้ดีนะครับ x มาจาก A และ y ก็มาจาก A อ่าต้องไม่พลาดนะโอเคนะ x มาจาก A y มาจาก A นะเหมือนเดิมครับเขียนในรูปของการกระจายก่อนอ่ะรอไว้หยิบ x ตัวแรกมาแสดงว่าข้อนี้จำเป็นต้องใช้เซต B ไหมไม่มีเขาให้มาเพื่อหลอกเราเฉยๆโอเคไหมครับเพราะ x มาจาก A แล้ว y ก็มาจาก A อ่าเช่นเดียวกันลบ A ตัวแรกที่เอามาแทนคือ A เป็นลบหนึ่งโอเคไหมครับอ่ะเราก็โยนลบหนึ่งลงไปสมมุติว่าเราโยนลบหนึ่งไปแล้วเราก็เปลี่ยน x ตรงนี้ให้เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ y เป็นศูนย์ถามไหมครับประเด็นก็คือ y เป็นศูนย์หนูดูในเซต A หรือเซต B หนูต้องดูในเซต A เพราะอะไรคราวนี้มันมาจาก A A หมดเลยนั่นหมายความว่าคำตอบของเราจะอยู่ในแค่ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเท่านั้นโอเคนะอ่าเมื่อกี้นี้เราโยน x ลบหนึ่งได้ y เป็นศูนย์ถามว่ามีไหมมีนี่ไงลบหนึ่งกับศูนย์มีทั้งคู่เลยอ่าต่อมาเมื่อกี้โยนลบหนึ่งแล้วต่อไปโยนศูนย์โยนศูนย์ลงไปเปลี่ยน x ตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง y เป็นหนึ่งมีไหมครับมีนี่ไง y เป็นหนึ่งอ่าต่อมาโยน x เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองถามว่าสองมีไหมไม่มีพอไม่มีก็ไม่เกิดอ่า R ต้องเป็นสับเซตของ A คูณ A เห็นไหม recheck อ่าเพราะฉะนั้นโดเมนโดเมนคือตัวหน้าตัวหน้าก็มีแค่ลบหนึ่งกับศูนย์ Range range คือตัวหลังตัวหลังก็คือศูนย์กับหนึ่งอ่าเรียบร้อยครับแค่นี้เองอ่าต่อไปครับข้อห้า กำหนดให้ A เท่ากับเซตของหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า B เท่ากับเซตของสอง สี่ หก แปด สิบจงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์เมื่อกำหนดให้ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ b คูณ b โดยที่ y เท่ากับ x บวกสอง b คูณ b นั่นหมายความว่าอ่า x มาจาก b และ y ก็มาจาก b แสดงว่าคำตอบของเราจะอยู่ในช่วงของสอง สี่ หก แปด สิบจะอยู่ในโลกในช่วงของตัวเลขพวกนี้หมดเลยโอเคไหมครับอ่าหน้าที่เราคือโยน x ลงไปแล้วหาค่า y อ่าท่องเอาไว้นะครับเขียน pattern รอเลยต้องมีสักคู่แหละอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเออโยนไปแล้วแล้วมันไม่มีถ้าไม่มีเราจะตอบอะไรทันทีเลยครับเซตว่างถ้าความสัมพันธ์เป็นเซตว่างโดเมนกับ range ก็เป็นเซตว่างโอเคนะครับอ่า อ่ะหยิบ x ตัวแรกซิลองหยิบในใจซิ x ตัวแรกที่ควรหยิบเป็นเลขอะไรเอ่ย x มาจากไหน x มาจาก b มีอะไรมั่งสอง สี่ หก แปด สิบตัวแรกที่ควรหยิบก็คือเลขสอง พอเราหยิบเสร็จปุ๊บเราเปลี่ยน x ตรงนี้เป็นเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่นั่นหมายความว่า y เท่ากับสี่ถามว่าคู่สอง สี่มีไหมครับนี่สอง สี่ใกล้ๆกันเลยอ่ะต่อไปเราใช้เลขสองแล้วต่อไปใช้เลขสี่ สี่บวกสองเป็น หก สี่ หกมีไหมนี่ทั้งสี่ทั้งหกมีหมดเลยอ่ะต่อไปครับ เลขหกเปลี่ยน x ตรงนี้เป็นหก หกบวกสองได้แปดมีไหมครับมีนะหก แปดอ่ะมีต่อไป หยิบไปเลขแปด เปลี่ยน x เป็นเลขแปด แปดบวกสองได้สิบอ่าต่อมาเยียนหยิบ x เป็นสิบ สิบบวกสองมันได้สิบสองถามว่ามันเกิดไหมคู่สิบเกิดสิบสอง เกิดไหมครับไม่เกิดนั่นหมายความว่าเรามีคำตอบแค่สี่ตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้อ่าต้องเป็นสับเซตของ b คูณ b เอามาจากไหนล่ะนี่ไงมันบอกอยู่เห็นไหมครับแล้วทุกอันอยู่ใน b คูณ b หมดเลยอ่ามาดูโดเมนโดเมนของเรามีตัวหน้าสอง สี่ หก แปดเราก็จัดเลยสอง สี่ หก แปด range ล่ะ range ของเรามีสี่ หก แปด สิบ สี่ หก แปด สิบอ่าโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ